โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ได้อยู่เกม Minecraft อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่3กันแล้วนั่นเองนะทุกคน EP ที่4ดีก็ วันนี้นี่นะพี่จะมาทำอะไรผมก็โอเคผมทำกันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลย ไออาร์มอด <coughs> ทั้งหมดที่พี่เคยใช้เนี่ยก็ จะทำคลิปแยกให้อีกคลิปแล้วกันเนาะ โอเคผมก็นั่นแหละเดี๋ยวทำคลิปให้แยกให้นะอันนี้ก็คือบ้าน สร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจากคลิปที่แล้วก็ต้อง ขออภัยด้วยนะที่คลิปที่แล้วมันแค่5 นาทีอ่ะ คือตอนตัด ก็นี่แหละนะก็รู้สึกตกใจเหมือนกันเพราะว่า อัดนานอยู่นะแต่ก็มันได้แค่5 นาทีอะ <coughs> นั่นแหละนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านนะก็ใหญ่พอสมควรเลยแหละนะ ส่วนไม้ส่วนเนี้ยก็ แค่รู้ว่าเอามาจากไหนก็ไปดู EP แรกอะนะเดี๋ยวก็รู้อะเอามาจากไหน ก็บ้านมันก็ใหญ่แหละนะเนี่ยใหญ่ นี่ก็จะทำห้องไว้ก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำเป็นห้อง อะไรสักอย่างเนี่ยลืมไปแล้วส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องนอนนะ นี่นะก็ห้องนอนแบบโล่งเลยมีแค่เตียงอันเดียว พี่คิดว่าเดี๋ยวตรงกลางก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะก็น่าจะเป็นโต๊ะ enchant ละมั้ง ได้จะเป็นตรงกลางอาจจะเป็นโต๊ะ enchant หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ craft นะใช่แบบที่ craft ก็คืออุปกรณ์ craft เนี่ยจะไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเตาเผาเนาะก็จะไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลย นี่ก็คือจะทำแบบอันนี้ไปเลยอ่ะเนี่ย เต็มอันนี้ไปเลยนะเหมือนกำแพงอ่ะนั่นแหละ แต่คลิปนี้เนี่ยก็จะมา ลงเหมืองนะใช่ลงเหมืองเพราะว่า เบื่อและเบื่อนั่นแหละเบื่อ ก็เก็บไปก่อน เบื่อแล้วก็ได้ทำฟาร์มเป็นมันฝรั่งอะนะ เอา pickaxe เหล็ก pickaxe มีอยู่แล้วก็ เอาแค่ท็อตมาก็พอนะท็อตมีน้อยมากเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะก็นาทานมีก็ไม่ได้เยอะมากที่นา โอเคพอได้อยู่ทาน วันนี้เนี่ยก็อยากไปหาเพชรอะนะ อยากมากๆเลย ตอนแรกก็คิดว่าหาอะไรนอกโลกก็ได้นะแต่แบบ เดี๋ยวคลิปมันจะแบบไม่มีอะไรเลยนะ ก็ไปหาแร่หน่อยแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม มันฝรั่งนะใช่เพราะว่า ไม่มีอาหารกินแล้วก็เลยทำฟาร์มไปก่อน นั่นแหละ โอเคผมเดี๋ยวก็ลงตรงนี้แหละลงตรงนี้ ก็ใหญ่อะนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเพชรให้พี่หรือเปล่าแต่ก็อยากได้เพชรเหมือนกัน เพชร คือมันไม่มีหรอกนะตรงนี้แต่แค่ หาทางลงเฉยๆนะ เดี๋ยวไปเอาถังน้ำมาดีกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปกันเลยก็ ลงแบบดีๆด้วยกันนะ ไปลงแบบนี้ก็ได้ เอาโล่มาหรือเปล่าเนี่ย โอเคเอามา โล่มันบักมองไม่เห็นซะงั้น ฝนตกซะงั้น ซอมบี้ชาวบ้าน ดินก็เก็บโอ้โหมีเยอะมากเลยอะ ชาวบ้านบนภูเขาหรือเปล่านะ โอ้ยโดนตัวเลตีวะ คือมันมีหมู่บ้านตรงภูเขาด้วยนะคือหลังบ้านพี่อะมันมีหมู่บ้านด้วยนะ ฝนตกอะไรตอนนี้เนี่ย ไม่ถึงในเกมอะนะไม่ใช่ในชีวิตจริง คือไม่ชอบบรรยากาศฝนตกอะ โคตรเยอะเลยซอมบี้ ชาวบ้าน โอ้ย เดี๋ยวมันจะร่วง มีเยอะมากอะซอมบี้ อุ้ย drop อะไรด้วยอะ คิดไปเอง <laughs> มันไม่ drop อะไรนี่หว่า drop แค่เนื้อเน่า มันมืดเร็วอะเนาะแต่ก็ช่างมันเถอะ ว่าเรามาสำรวจนะ มาจำจวด คือคิดก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะเพราะว่าแบบ พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะ ก็คิดเขาพูดไม่ค่อยออกอะเขาเลยพูดอะไรดีก็เลยแบบ แต่คลิปแบบหาแร่ขุดแร่นะ ก็บางคลิปก็ไม่ได้พูด <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ดูแบบเพลินๆไปได้เนาะ ไม่อยากไปเท่าไหร่ตรงนั้นอะ ตรงนี้เป็นเลวีนขนาดไม่ได้ใหญ่มากเลยแบบ ตรงนู้นมี monster เยอะมากอะ ฝนก็ตกอีก เดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าโอเคนะทุกคนก็มาแล้วเช้าแล้ว ก็ได้ขา pickaxe มาเพิ่มด้วยนะเพราะว่ามัน พังแน่นอนแหละ <laughs> เพราะขุดแร่เยอะแน่นอน ยานเปอร์เชนเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนลุมอีกแล้ว เกลียดการโดนลุมแบบ สุดๆ โอ้จะตายจะตาย skeleton สอง skeleton ดู อ้าว ก็ดีแล้วที่มันไม่มา ระหว่างนี้ก็จะตัดช็อตไปช็อตหาแร่เลยเนาะโอเคช็อตหาแร่ ตายจนได้ เฮ้ยขึ้นมาได้แล้ว ชุดหนังมาจากไหนก่อนนี่คือคำถาม <laughs> นั่นแหละอยู่ดีชุดหนังมันน่าจะดักมาจาก ซอมบี้ตัวเล็กนะนั่นแหละก็ได้มา ก็ทิ้งไปนะมันไม่ได้ใช้ แมงมุมอย่า ใหญ่มากๆอะนะ โอ้ น่าลงจังเลย แต่ว่าทรีก็เยอะเหมือนกันนะคะ โหดูดิ ดี บึ้มบึ้มคือลือเลยนะคะ จะลงไปมันก็ยังไงอยู่นะ ขึ้นก่อนดีกว่าเนาะ ก็กลับบ้านก่อนเลย อันดับแรกกันนะ เหล็กก็ได้มาโคตรเยอะดูดิ โอเค เดี๋ยวก็ขึ้นข้างบนกันเลย คนเร็วนี้เสร็จก็ขึ้นเลยเนาะ โอเคคนตัวนี้ก็ขึ้นมาได้แล้วนะ อาหารก็หมดแล้วก็ต้องฆ่าไก่แถวนี้ไปด้วยนะ ขอโทษนะเจ้าไก่น้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่คิดว่า จะไปทำฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มสัตว์กันนั่นเองเนาะ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วนะตอนนี้ เรียกว่ากรอบสุดๆไปเลยนะตอนนี้ เรียกว่าแบบไส้แห้งอ่ะ เป็นพระเอกไส้แห้งไปแล้ว แล้วก็เก็บเห็ดแดงมาด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าเก็บมาทำไมนะ เก็บมาเป็นพิธี ตอนนี้เหล็กก็มี 64 กองกับอีก ในเตาอีก เยอะแยะเลยนะ ก็ ไม่รู้ว่าเอาเหล็กมาทำไมเยอะแยะ แต่ก็ว่ามันก็มีแค่เหล็กนะตอนนั้น มันมีแค่เหล็กอะ จะให้ขุดอะไรล่ะนอกจากเหล็ก เดี๋ยวทำเตาเผาด้วยเนาะ เตาเผา เตาเผา โอเค แล้วก็ขอยืมถ่านหน่อยนะ ครึ่งครึ่งกันคนละครึ่ง เอาไปเผาจริงมันใช้ไม่เยอะหรอกแต่ก็เผาไปเถอะ ปึ๊บยัด คือเผาหินแค่3ก้อนนะอันนี้ รอไป เผาอย่างช้าเลยอ่ะ เอาอาหารก่อนเลยกัน ได้เวลา เราต้องขับเตาเผาเพิ่มแบบเยอะๆเลยนะ เยอะแบบเยอะมากๆอ่ะแบบบึ้มๆคือเลย เยอะจัดๆเลยก็ว่าได้นะคะ โอเคก็ขอบคุณสำหรับบล็อกเหล็กไม่ใช่บล็อกสีเหล็ก ตอนนี้เหล็กก็น่าจะเยอะแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่หรอก เตาเผา เหล็กไม่ใช่เหล็กบล็อก มันเรียกว่าบล็อกอะไรนะบล็อกหินเรียบไม่ก็ไม่ใช่หินเรียบอะนะ โอเค แล้วก็เอามาครับ โอเคตอนนี้ก็ได้มาแล้ว เตาเผา ปึ๊บโอเค ตอนนี้บ้านก็โล่งๆอยู่นะเดี๋ยวก็เต็มนะ เดี๋ยวก็แน่นใช่เดี๋ยวก็แน่นไม่ต้องกลัว มันแน่นแน่นอนอยู่แล้วแหละ เหล็กก็มี30กว่าบล็อกกันเลยไม่ใช่30ไม่ใช่บล็อกเหล็กเลย เหล็กใช่มีเหล็กมี30บล็อกกันเลยทีเดียวเชียวก็เหล็กอยู่ไหนวะ อ๋อมันอยู่นู่นนู่นในเตาในเตาลืม <laughs> โทษลืม แป๊บหนึ่งนะเอาเรามาแยกกันก่อน โอเคแล้วก็เอาไปเผา ก็แยกอีก งก <laughs> งกยันถ่านนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บเหล็กก็เยอะ ใช่ได้ฮะเดี๋ยวอีพีหน้าเดี๋ยวก็จะมาทำ ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มงัวขนาดบึ้มๆเลยนะ ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอกนะ แต่ก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บๆแล้วเอซิทุกคนนะครับ